เพิ่งไปลอยอังคารมาเมื่อเร็วๆนี้เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะ ที่เดือนตุลามาสัญญากับอ๋อมก่อนที่น้องจะไปนะคะ เดือนตุลาเนี่ยเราจะไปเที่ยวเกาะเต่ากันนะ สุดท้ายเราก็ได้ไปด้วยกัน แต่อาจจะเปลี่ยนสถานะอ่าฮะถือว่าแต่พี่เชื่อมั่นว่าน้องไปกับพี่อยู่แล้วสภาพจิตใจคุณดาเรียโอเคมากๆค่ะ พี่เชื่อว่าดาเรียทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว ตลอดระยะสองปีเขาไม่เคยปล่อยมือออกเลย จับมือกันแล้วก็สู้ไปด้วยกันจนถึงวันสุดท้าย พลังบวกหรือจิตใจที่ดีของเขาอ่ะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นผู้หญิงที่แบบเหมาะสมกับคุณอ๋อมมากๆแล้วเพิ่งไปลอยอังคารมาเมื่อเร็วๆนี้เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะ ที่เดือนตุลามาก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบค่ะ เราได้ไป เอ่อ คือตอนนั้นเนี่ย คือด้วยความที่เดือนตุลาค่ะ เดือนนั้นต้าตั้งใจจะไปเกาะเต่ากับน้องอยู่แล้ว ที่ก็เลยสัญญากับอ๋อมก่อนที่น้องจะไปนะคะ สัญญากับน้องว่าเดี๋ยวเดือนตุลาเนี่ยเราจะไปเที่ยวเกาะเต่ากันนะ เพราะว่ามันเป็นเดือนที่ตั้งแต่เต็มๆเขาปิดเทอมพอดี แล้วเราก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะไปเที่ยวไหนดี ตอนนั้นก็เลยคุยกับอ๋อมว่าสิ่งที่เขาชอบที่สุด แล้วก็อยากไปมากที่สุดก็คือเกาะเต่า และที่สำคัญคือบ้านคุณดาเรียค่ะ ก็อยู่ที่เกาะเต่าด้วย คุณพ่อท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย ก็เลยคุณอ๋อมก็เลยอยากจะพาไปให้รู้จักอ่าฮะคุณพ่อดาเรียด้วย แล้วก็ดาเรียก็อยากไปโชว์บ้าน โชว์ที่พักเขา แล้วตั้งแต่เต็มๆก็อยากดำน้ำด้วย แล้วควรจะพาดำน้ำหรือพาไปเที่ยวเกาะเต่าได้ดีที่สุดก็คือแบบทั้งดาเรียทั้งอ๋อม เราก็เลยสัญญากันว่าช่วงเดือนตุลาค่ะ ก็ประมาณประมาณวันนั้นนะยี่สิบถึงยี่สิบกว่าค่ะว่าเราจะไปเที่ยวเกาะเต่าด้วยกัน สุดท้ายเราก็ได้ไปด้วยกันเหมือนเดิม ทั้งดาเรียทั้งพี่ แล้วก็ตั้งแต่เต็มๆแล้วคุณอ๋อมก็ไปด้วย อือฮึอาจจะเปลี่ยนใช่ค่ะ ก็คุณอ๋อมก็ไปด้วย แต่อาจจะเปลี่ยนสถานะอ่าฮะถือว่า แต่พี่เชื่อมั่นว่าน้องไปกับพี่อยู่แล้ว อือฮึไปด้วยกันก็เราอาจจะมีความสุข คุณอ๋อมอาจจะมีความสุขที่มองลงมาอ่าฮะเขาก็มีความสุขของเราไปเที่ยวเราก็มีความสุขในสิ่งที่เราได้สัญญากับน้องไว้แล้วว่าเราจะไปนะ แล้วเราก็เหมือนไปส่งน้องเขาอ่าฮะเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีพายุเข้าด้วย แล้วก็เราก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะพาไปจะไปดีไหม แล้วสุดท้ายเราทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่า มันเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ส่งเขา แล้วเราก็สัญญากับน้องไว้แล้วว่า เราจะไปเที่ยวเกาะด้วยกันนะฮะก็เลยบอกไปถึงปุ๊บก็เลยบอกออกว่าแบบ เอ้ย พี่มาทำพี่มาทำตามสัญญาแล้วนะอ่าฮะ แล้วก็สัญญาที่เราให้กันไว้อะไม่ว่าน้องจะอยู่ที่ไหนก็ตาม พี่คิดว่ามันสื่อถึงกันได้ แล้วเชื่อว่าทริปเนี้ยมัน มันมันไปด้วยกัน แล้วก็เราเรามีความสุขด้วยกัน แต่อาจจะเป็นความสุขคนละ น้องอาจจะอยู่บนฟ้า พี่อาจจะอยู่ที่ อยู่ที่นี่ แต่พี่เชื่อว่าสัมผัสของเราอ่ะมันสัมผัสกันได้
น้องตลอดระยะเวลาที่หลังจากที่ผ่านมาน้องชายมาหาเราบ้างไหมคะหรือว่าฝันถึงนึกถึงบ้างไหมความคิดถึงได้
ของเรื่องนี้มันอาจจะต้องต้องอ่ะไม่แน่ใจว่าจะพูดได้หรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้ละกันนะคะต้าขออนุญาตเป็นแบบวิจารณญาณวิจารณญาณส่วนบุคคล หรือว่าสิ่งที่ต้าสัมผัสเอาเป็นว่าสิ่งที่ต้าสัมผัสได้จะเชื่อมั่นว่า น้องมาอยู่ใกล้ๆตลอด แล้วอย่างเช่นที่ เอ่อไปที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้าหลายๆคนก็มา คือเราสัมผัสอะสัมผัสได้ทุกครั้ง พอเวลาไปงานปุ๊บต้าก็จะแบบไปเคาะเคาะที่ที่โรงน้องอย่างเงี้ยหลายๆคนก็คงจะเห็นพี่ๆน้องๆสื่อก็คงจะเห็นต้าก็จะบอกว่าจะไปบอกน้องทุกครั้งว่าวันนี้ใครมาบ้าง มีผู้ใหญ่ท่านไหนมาบ้าง ใครเป็นเจ้าภาพบ้าง หรือว่าคนที่น้องสนิทคนที่น้องรักมากๆ หรือคนที่น้องอยากเจอมากๆอย่างเงี้ยเขาก็มาที่งานเช่นเดียวกันนะคะก็เลยไปเคาะบอกน้องแต่ทุกครั้งที่ไปบอกอะค่ะเอาใหม่มะแจ็คมาไอทีนึง
ได้เดี๋ยวตัดต่อเอาเอง
ได้ไม่เป็นไร อ่ะเอาใหม่เลยละกัน
เออเออเราใหม่เราใหม่เราเราใหม่
เล่าใหม่ให้
ที่บอกว่าให้รู้สึกว่าเหมือน
เล่า ได้อ่ะเล่าใหม่ให้ก็คือ ไม่เป็นไรคุณดิฉันทำเพื่อคุณได้ ไม่เป็นไรก็คือว่า สิ่งที่สัมผัสได้นะคะนั่นก็คือตอนที่อยู่ในงานนะคะหลายๆครั้งก็คือทุกครั้งที่เราไปที่งานนะคะจะเห็นเลยทุกคนคงจะเห็นพี่ๆนักข่าวคงเห็นว่าก็จะไปเคาะที่เคาะบอกน้องนะคะไปเคาะบอกน้องว่าวันนี้มีใครมาร่วมงานบ้างเจ้าภาพเป็นใครบ้างมีผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่ใครมาบ้างแล้วคนที่อ๋อมรักเพื่อนสนิทอ๋อมน้องๆที่ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ยมาหาอ๋อมนะมาหาน้องนะเราก็จะไปบอกน้องทุกคนเลยขอโทษค่ะเราก็จะไปบอกน้องทุกครั้งเลยว่ามีใครมาบ้างแต่ละครั้งที่ไปอ่ะแบบ มันรู้สึกถึงแบบ เคยไม่ทราบว่าใครเคยเป็นหรือเปล่าเวลาตั้งไหว้พระหรือตั้งจิตดีๆอะค่ะมันจะแบบหนาวอ่ะมันจะแบบวืบขึ้นมาซึ่งเราเข้าวัดปกติเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะหรือว่าไปไหนเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอตอนที่ไปอยู่ที่ใกล้ๆใกล้ๆน้องไปบอกน้องเนี้ยค่ะมันก็จะรู้สึกแบบหนาวแบบมันจะหนาวขึ้นแบบหนาวหนาวแบบหนาวจับใจขนลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่ไป แล้วก็มีอีกมีตอนช่วงคุณคุณคุณมดดำไปอย่างเงี้ยที่แบบเออบอกมดดำแกฉันหนาวมากเลยเนี่ยแกบอกน้องแกเดินไปบอกน้องให้ได้เลยนะน้องอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือคือความคิดเห็นส่วนตัวนะต้องเรียนทุกคนทราบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สัมผัสได้ว่าเขามา มาหรือไม่มาไม่รู้แต่ส่วนที่จิตจิตที่ต้าจะส่งถึงน้องค่ะมันมันมันอาจจะรู้สึกอยากส่งให้ถึงเขาให้เขาเห็นว่า ตลอดเวลาที่ ตลอดเวลาที่เขาถามว่าใครรักเขาบ้างตลอดเวลาที่ เขาอาจจะไม่ได้สัมผัสหรือตลอดเวลาที่น้องอาจจะรู้สึกว่าน้องไม่มีใครหรือตลอดเวลาที่น้องอยากจะรู้ว่าใครรักเขาบ้างอ่ะ ต้า ต้าเชื่อมั่นว่าวันนั้นน้องคงจะได้เห็นว่า มีคนรักเขามากมายขนาดไหน มีคนคิดถึงเขามากมายขนาดไหน มันเลยสอนให้ต้าหรืออยากจะให้สิ่งสิ่งนี้เป็นบทเรียนให้กับทุกคนว่า มันเป็นสิ่งดีๆอ่ะอยู่ตอนอยู่อ่ะทำดีมันก็จะมีแต่คนระลึกถึงอ่ะฮะแล้วน้องเป็นคนที่ดีน้องเป็นดารานักแสดงที่เป็นตัวอย่างที่ดีมีความรับผิดชอบพอถึงเวลาที่น้องไม่อยู่แล้วเนี่ยมีแต่คนชื่นชมและมีแต่คนคิดถึงแล้วก็มีแต่คนรักแล้วให้เกียรติเขาในงานเขาอะ พี่เชื่อมั่นว่าทุกคนไปไปให้เกียรติอ๋อมไปเพราะความคิดถึงอ๋อมถ้าอ๋อมไม่ใช่คนดีขนาดนี้คงจะไม่มีใครรักและมางานเขามากขนาดนี้ฉะนั้นต้าก็เลยรู้สึกว่าไปเคาะบอกเขาทุกครั้งเลยว่าแบบพี่ดีใจนะอ๋อมเห็นไหมทุกคนรักลูกขนาดไหน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า กลับมาย้อนคิดกับตัวเองอะค่ะว่า เฮ้ยเวลามันได้บทเรียนข้อคิดของตัวเราว่าถ้าเรารักใครอะเรารีบบอกรักไปเลยถ้าเราคิดถึงใครอะเราก็บอกเขาว่าคิดถึงหรือเราก็ไปหาเขาเลยถ้าเราไปหาเขาไม่ได้เราอาจจะโทรเขาโทรไปหาเขาก็ได้มันเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆเรารักเขาเหลือเกินเราคิดถึงเขาเหลือเกินแต่เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันอะไรมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราไหมหรือพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาไหม มันมันมาบอกทีหลังอ่ะมันอาจจะสัมผัสไม่ได้เพราะอาจจะไม่รับรู้คุณพ่อคุณแม่เพื่อนเหมือนกันถ้าคุณทำได้มันก็เป็นข้อคิดอีกอันหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่า รักต้องบอกคิดถึงต้องไปหา ค่ะ
อยากขออนุญาตอัปเดตสภาพจิตใจคุณดาเรียตอนนี้ แล้วก็พี่กีตาร์ด้วยว่า
สภาพ สภาพจิตใจคุณดาเรียโอเคมากๆค่ะแล้วก็เอ่อน้อง น้องโอเค แล้วก็คือด้วยความที่ มันเป็นเรื่องปกติอะเนอะที่เหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นมาแบบเร็วขนาดนี้ แล้วก็ คือมันไม่ได้มีทราย มันไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลยที่ เอ่อมันจะเกิดขึ้นเพราะเหมือนที่เราได้คุยกันแล้วเราได้พูดกันไปแล้วว่า น้องเหมือนเหมือนคนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นมันอาจจะเร็วมันอาจจะทำใจไม่ได้นะช่วงนั้นพอตรงนี้ย้อนกลับมาเราก็ได้ตั้งสติแต่พี่เชื่อมั่นว่า สิ่งที่ดาเรียค่ะเขา เขาดีขึ้นเอาใหม่ดีกว่าพูดแบบว่าดีแล้ว คือเอาเป็นว่าเขาดีขึ้นแต่สิ่งที่พี่จะแบบชมเขาคือ พี่เชื่อว่าดาเรียทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วตลอดเวลาที่พี่เจอน้องมาเขาคบคุณอ๋อมมาประมาณสามปีพี่เจอน้องประมาณแบบสองปีกว่าอ่าฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะก็สัมผัสได้ว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ ที่น่ารักมากๆอายุแค่ยี่สิบหกเองอะแล้ววันหนึ่งที่เขาคบกันเป็นแฟนแล้ววันหนึ่งเขารู้ว่าแฟนเขาป่วย น้องเขาอายุแค่ยี่สิบหกเองเนอะ ถ้าเรามองในมุมกลับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจอยู่ดูแลเขาขนาดนั้น แล้วเขาเป็นคนต่างชาติด้วย เขาสามารถบินกลับประเทศได้เลย แต่วันหนึ่งเมื่อเขารู้ข่าว เขามาดูน้อง วันหนึ่งเขารู้ข่าว เขามาดูแลน้องเรา เขามาดูแลลูกเราขนาดนี้ ตลอดระยะสองปี เขาไม่เคยปล่อยมือออกเลย และเขาก็ จับมือกัน แล้วก็สู้ไปด้วยกันจนถึงวันสุดท้าย แล้วเขามาอธิบาย เขาเล่าให้พี่ฟังว่า วันนั้นเหมือนที่ไปออกรายการนะคะ เขาก็เล่าให้พี่ฟังว่า สิ่งที่อ๋อมต่อสู้มาตลอด คือได้กำลังใจดีๆมาตลอดค่ะ นอกจากเขาแล้ว เขาบอกยังมีนอกจากนอกจากเขาแล้ว คุณอ๋อมมีเพื่อน มีพี่ มีน้อง และที่สำคัญคือเขาบอกว่าคุณอ๋อมมี พลังจากแฟนคลับของเขาด้วยอ่ะฮะ คือพอเรารู้สึกว่าเราฟังเขาสัมภาษณ์ทุกครั้ง หรือว่าเวลาอยู่กับเรา กินข้าวกับเรา นั่งคุยกับเราอ่ะ เราสัมผัสถึงความจิตใจอะค่ะ ถึงจิตใจของเขาอ่ะ ที่อธิบายให้ฟังนี่คือแบบไม่ได้อะไรนะ คือพลังบวกหรือจิตใจที่ดีของเขาอ่ะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นผู้หญิงที่แบบ เหมาะสมกับคุณอ๋อมมากๆแล้ว ซึ่งพี่เจอหน้าครั้งแรกสองครั้งก็บอกอ๋อมแกต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ให้ได้นะ ถ้าแกไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้นะฉันฆ่าแกแน่ๆ อืมค่ะ
เขาจะอยู่เมืองไทยไหมคะหรือว่า
ก็อยู่เมืองไทยค่ะ น้องอยู่เมืองไทย ปกติแล้วเนี่ยเขาทำคุณพ่อท่าน เอ่อ ทำงานอยู่มีบริษัทเป็นเจ้าของบริษัทอยู่ที่โปแลนด์ แล้วเขาก็ทำงานกับบริษัทคุณพ่อ แล้วตอนนี้คุณพ่อมา workation มาเที่ยวที่นี่ด้วย เขาก็เลยเขารักเมืองไทยอะค่ะ เขาอยู่เมืองไทยมาแบบหลายปีแล้วอะค่ะ แล้วก็ผูกพันกับเมืองไทยนะคะ ก็คงจะอยู่ไปไปมาๆค่ะ ระหว่างที่นี่กับโปแลนด์ แต่น่าจะอยู่เมืองไทยซะส่วนใหญ่
ตาพี่เต้าก็ดูแลเขาแบบว่าหลานๆก็อยู่กับ
ก็เหงาก็เหงาอ่ะ
เออ
พี่เชื่อว่าเขาแบบ
วันเกิดก็เตรียมเค้กให้
เออก็แบบ คือต้องมองว่าเขาก็ยังเพื่อนไม่เยอะอะค่ะ ช่วงตอนอยู่กับน้องอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็ดูแลน้องเราตลอดอะค่ะ ก็จะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง พี่เชื่อว่าเวลามันค่อนข้างน้อย ฉะนั้นเพื่อนก็น้อย เราก็เลยรู้สึกว่า ชวนเขามาที่บ้าน ถามเขาว่าเขาแบบ มีเพื่อนไหมอะไรประมาณนี้เขาบอกว่ามีเพื่อนเป็นโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย เออ มีเพื่อนเป็นทีวี แล้วก็แบบมีเพื่อนเขาแบบประมาณแบบ สามสี่ คนที่อยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถ้าวันไหนที่ว่าง เราก็บอกว่าดาเรียขับรถมาที่บ้านเลย เขาก็ขับรถมาทานข้าวที่บ้าน แล้วก็ง่วงก็แบบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกอยู่มาได้เลย ถึงแม้ไอจะไม่อยู่อยู่ก็มาได้เลย
นางเหมือนเป็นคน innocent อะ
อืมอืมอืมนางเป็นคนเรียบร้อยอยู่บ้านก็จะนั่งนิ่งๆ ก็เล่นกับตั้งตาเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนเพื่อนอีกคนนึง
ที่เห็นนิ่งๆนิ่งๆในงานคือนางนิ่งจริง
จริงๆจริงๆนางเป็นคนนิ่งจริงๆ
อืมเรียบร้อย
เออเขาเป็นคนเรียบร้อยจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบ คือสองปีกว่าที่ต้าเห็นนะคะ ก็ ก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ดีจริงๆ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ